สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับน้าแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีแดงขาวมีคอสีน้ำเงิน แซมแบบนี้เนี่ยโอ้นี่สัญลักษณ์ทีมตราหมีแบบนี้ด้วยเนี่ยก็สื่อถึงน้องคนไหนไปไม่ได้เลยนะครับก็เป็นน้องที่ผมพูดถึงอยู่ บ่อยๆเวลามีเรื่องราวอะไรก็ตามนะครับเป็นน้องที่ผมเอ็นดูมากๆด้วยแล้วก็ เสื้อตัวนี้ผมก็ ซื้อมาก็มาจากน้องนั่นแหละเพราะว่าน้องบอกว่าน้องชอบทีมตราหมีเพราะฉายาน่ารักดีซึ่งทีมแอตเลติโกมาดริดเนี่ยฉายามันก็คือทีมตราหมีนะครับมีรูปหมีปีนต้นไม้อยู่ตรงนี้นะครับก็เลย ซื้อมาแล้วก็สกรีนหลังเสื้อเป็นชื่อของน้องนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับก็ดูหลังเสื้อก่อนแล้วกัน ก็คือน้องโยเกิร์ตนพรดาเลิศวิริยพร สมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับรวมถึงตอนนี้ก็คือน้องก็คือ The Best เขาเรียกอยู่ในเป็นยอดพีระมิดของ โฟร์ตี้เอท Group ทั้งหมด นับเฉพาะ member ที่ ใช้นามสกุล โฟร์ตี้เอท Group ต่อท้ายชื่อเล่น นะครับแล้วก็ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาเล่าเรื่องราวดีๆของน้องโยเกิร์ต ในช่วงที่ผ่านมานั่นแหละก็คือ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ น้องก็ได้กลับมาขึ้นแสดง theater stage เอ็น ไฟว์ กันอีกครั้งนะครับซึ่งก็แน่นอนว่า ผมไม่พลาดนะครับคือเคยพลาดไปเมื่อครั้งก่อนทีหนึ่งและรู้สึกเสียดายเหมือนทุกวันนี้ก็ ไม่อยากพลาดอีกนะครับก็เลยตัดสินใจจอง เข้าไปดูรอบแรกนะครับรอบส่วนรอบวันอาทิตย์ไม่ได้ดูรอบดูรอบแรกวันเสาร์วันเดียวนะครับวันรอบอาทิตย์ก็ เอ่อ เสียดายเหมือนกันนะครับอ่ะมากันที่รอบของวันเสาร์เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือ ผมรู้สึกว่า นับวันโยเกิร์ตก็ยิ่งเก๋าเกมขึ้นเรื่อยๆนะครับคือด้วยความที่อ่ะน้องขึ้นแสดง theater มาตั้งแต่ trainee แล้วก็ไป sub บี ทรี อยู่เหมือนกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ได้ มาอยู่ประจำทีม เอ็น ไฟว์ เนี่ยก็ ตอนนี้มันก็จะประมาณห้าปีกว่าๆแล้ว นะครับก็ทำให้น้องก็เริ่มเก๋าเกมขึ้นเรื่อยๆแหละก็จะเห็นเลยว่า stage เนี้ยน้องน้องดูเก๋าเก๋าเก๋าเกมมากๆจริงๆนะคือแบบ เออเขาเรียกว่าเป็น <laughs> รุ่นสามพี่โตจริงๆแล้วนะครับที่ แก่งกล้าประสบการณ์เลยล่ะก็จะเห็นเรื่องของการร้องการเต้นเนี่ยเป๊ะมากๆนะครับไม่มี สะดุดเลยรวมถึงพวกลีลาต่างๆการเล่นหูเล่นตาการใช้มือ อะไรต่างๆอ่ะแบบโอ้โห ดูแบบแพรวๆมากๆนะครับถือว่าแบบเจ๋งเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเต้นก็มีการผ่อน หนักผ่อนเบานะคือไม่ได้ใส่แรงสุดมันทุกเพลงเหมือนสมัยตอนน้องเข้าวงใหม่ๆและก็มีการ เรียนรู้ว่าอ่ะจังหวะไหนมันควรใส่เต็มจังหวะไหนมันควรแบบ มีลีลาออดอ้อนหรือจังหวะไหนควรจะ ทำอะไรอ่ะแบบเขาเรียกว่าแบบโอ้โหเก๋าเกมมากๆจริงๆนะครับก็ถือว่า น้องทำผลงานได้ดีมากๆนะครับส่วนช่วง เอ็ม ซี เนี่ยก็ เป็นพี่โตและเกือบโตสุดแล้วเนาะก็คือรุ่นสามพี่โตนั่นแหละนะครับก็ จะเป็นแบบเหมือนเสาหลัก <laughs> เป็นที่พึ่งของน้องๆแต่ก็จะโดนน้องๆแซวแกล้งกลับบ้างอะไรบ้างก็มีบ้างนะครับก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นสิ่งที่เออน่ารักน่าเอ็นดูดีสำหรับน้องโยเกิร์ตในในสถานะพี่โต ตอนนี้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับ stage นี้ต้องบอกว่า โยเกิร์ตทำได้ดีเลย <laughs> แล้วก็มีแบบมีลูกลูกแบบเมื่อก่อนจะน้องจะไม่ค่อยกล้าพูดนะเดี๋ยวนี้แบบเก๋าแล้วก็แบบมีทวงเสียงกรี๊ดแฟนคลับเหมือนกันนะครับว่าแบบ เออไม่เห็น ไม่เห็นส่งเสียงเชียร์กันเลยอะไรประมาณนี้ก็เออน่ารักน่าเอ็นดูดีนะครับก็ ประทับใจในตัวน้องโยใน stage นี้มากๆนะครับแล้วก็สถานีต่อไปเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเป็นเอ่ออีกทีอาจจะเดือนพฤศจิกาเลยที่มันตรงกับวันเกิดน้องนะครับก็เห็นน้องออกตัวว่ามันอยากทำเป็น แฟนมีตนะครับก็มาลุ้นกันว่า จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะออกมาดีงามแน่นอนเพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรที่ ค่อนข้างเป๊ะอยู่แล้วนะครับทุกอย่างจะต้องออกมา perfectionist สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าน้อง น้องก็ออกตัวแล้วว่าน้องมีเพลงในหัวอยู่แล้วเหมือนกันว่าจะอะไรยังไงหรือจะชวนใครอะไรยังไงนะครับผมก็ แอบหวังอยู่ลึกๆนะว่าแบบแก๊งพอพอยอยอจะกลับมา ครบแก๊งในในรอบนี้นะครับรวมถึงถ้าแบบ เป็นไปได้จะมีโยจิกกี้ไหมหรือว่าโยพระจันทร์เสี้ยวไหมก็มาลุ้นกันนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นแต่คิดว่า น่าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ รอบนี้เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อโยมาพูดถึงเรื่องเอ่อ เขาเรียกว่างาน งานหลักๆเลยคืองานตอนที่น้องไปทำเขาเรียกว่าภารกิจที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนของซิงเกิล Color Con Wing ที่น้องได้อันดับที่แปดจากงาน General Election เนี่ยแหละนะครับ น้องก็มาลงรูปอวดเยอะแยะเลยนะครับแบบหมายถึงยังไม่ได้ลงรูปนะหมายถึงว่าเอารูปที่อยู่ใน iPad เนี่ย มาอวดเปิดผ่านหน้าจอให้ดูเยอะแยะเลยว่าแบบเอ้ยน้องไป ถ่าย ทำอะไรมาบ้างถ่ายรูปตรงไหนอะไรมาบ้างที่น้องชอบนะครับก็นั่งดูกันเพลินเลยล่ะนะครับก็รอลุ้นอยู่ว่า น้องจะเอารูปมาลงในออนไลน์เมื่อไหร่นะครับก็แล้วแต่น้องเลยนะครับแต่ว่าแค่น้องมาเปิด iPad ให้ดูเนี่ยผมก็เห็นเลยว่า เออน้องมีความสุขมากๆจริงๆนะที่แบบเออได้ไปญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับแล้วก็ เด็กอย่างโยเกิร์ตนะครับเขาเขาจดจำได้หมดแหละว่าใครทำอะไรดีๆให้กับเขาหรือใครทำอะไรไม่ดีกับเขาบ้างนะครับอย่าง เนี่ยในส่วนของคนที่ทำดีๆให้ส่งน้องให้ น้องไปสู่ดับแปดในงาน General Election ได้เนี่ยน้องก็พูดขอบคุณไม่หยุดเลยนะครับว่าแบบขอบคุณทุกคนที่ส่งให้หนูได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ไป ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆตั้งแต่ยามาโนอุจิตั้งแต่อะไรกันแล้วล่ะน้องก็แบบใครทำดีให้น้องก็ ขอบคุณเสมอนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็ในฐานะที่ผมก็ ลงคะแนนให้น้องเหมือนกันแหละถึงแม้อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ผมก็รู้สึกว่าเออเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องมีความสุขได้ผมก็ ดีใจมากๆนะครับดีใจมากๆจริงๆนะครับดีรู้สึกดีมากๆอ่ะมาเรื่องต่อไปเรื่องอะไรนะครับก็มีเรื่องของ ในไลฟ์นี้น้องก็หยอดพูดเรื่องของกีฬาสีอีกเหมือนกันนะครับว่าแบบเออน้องน้องเป็นคนชอบเล่นกีฬา น้องบอกว่าอยากเล่นกีฬาอีกแต่ว่า เออโดยเฉพาะกีฬาสีของวงนะครับที่น้องผ่านมาสองครั้งแล้วแล้วก็โชว์ฟอร์มเป็นแบบ โอ้ best อ่า women sport sport women เลยนะครับว่าแบบเออทำโชว์ฟอร์มได้ดีมากทั้งสองครั้งอ่ะนะครับตั้งแต่ตอนอยู่สีฟ้าหรือว่าตอนอยู่สีขาวครั้งล่าสุดเนี่ยน้อง น้องทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยโดยเฉพาะกีฬาแชร์บอลที่เป็นตัวปัดตัวตึงที่ พี่ๆเขาก็เอ่ยปากชมกันนะครับว่าโยเกิร์ตเก่งมากจริงๆไม่ว่าเป็นพี่ซัดเองที่ ต้อง ท้ากับน้องโดยตรงในในตอนสีแดงเจอสีฟ้าครั้งนู้นหรือว่าตอนที่อยู่ในทีมเดียวกันก็ตามแล้วเนี่ยก็ พี่ซัดก็ชื่นชมโยเกิร์ตมากๆนะครับรวมถึง พี่เป้กับพี่ออมเองที่มาเป็นพิธีกร ในงาน กีฬาสีครั้งล่าสุดเนี่ยก็เอ่ยปากชมน้องออกไมค์เลยว่าแบบเป็นตัวตึงของกีฬาสี ครั้งนู้นที่ผ่านมานะครับตอนอยู่น้องอยู่สีฟ้าแล้วก็พออยู่สีขาวน้องก็โชว์ฟอร์มได้ดีปัดลูกสำคัญสำคัญได้เยอะก็พาสีขาวได้แชมป์อีกนะครับก็ถือว่าเป็นเด็กที่โดดเด่นมากๆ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 เลยนะครับก็ เยี่ยมนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ยก่อนหมดสัญญาจะทันหรือเปล่าก็มานะผมมานั่งคำนวณดูมันไม่รู้ไม่น่าจะทันแต่ก็ไม่แน่ถ้าเขาจะจัดขึ้นมาก็ มีลุ้นเหมือนกันนะครับก็ อยากเห็นน้องโยเกิร์ตเล่นกีฬาอีกนั่นแหละอยากเห็นเรื่อยๆคือแบบ คือดูน้องมีความสุขกับการเล่นกีฬาผมดูในกีฬาสีแล้วแบบยิ้มแย้มมีความสุข มากๆเลยอะเวลาน้องแบบได้อยู่ในสนามกีฬา ได้เล่นกีฬาที่น้องชอบนะครับก็ แอบฝันเล็กๆเหมือนกันนะว่าแบบเออถ้าน้องหมดสัญญาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย จะจัดอีเวนต์สักอย่างให้น้องมา เล่นกีฬา ให้ ที่น้องอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยแอบคิดแอบฝันอยู่เหมือนกันนะครับว่า อยากทำอยากลองติดต่อน้องดูเหมือนกันนะครับก็ ให้เป็นเรื่องของอนาคตละกันนะครับส่วนตอนนี้ก็ณปัจจุบันผมก็ ถ้าหนูหนูเข้ามาฟังเนาะน้องโยเกิร์ตก็ พี่ก็ยังคงยืนยันว่าพี่ก็จะ คอยติดตามผลงานของหนูไปเรื่อยๆคอย เอ็นดูเป็นห่วงหนูไปเรื่อยๆในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ เอ่อ ไอสิ่งนี้ไม่ได้อยู่แค่แบบน้องหมดสัญญาแล้วก็จบกันไม่แน่นอนนะครับก็จะคงติดตาม คอยห่วงใยหนูไปเรื่อยๆตลอดไปจน ตลอดไปอย่างแน่นอนนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ